ป้า
ว่ายังไง
รัตนา รัตนา
จ๋า
ชีวิตจริงทำไมต้องคุยกับทางบ้านด้วย
อ้าวก็ขายของอยู่บนบ้านนะเจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานัยมโนด ตำรวจก็มากันเยอะแล้ว
แล้วนี่บ้านใครป้า
แล้วใครเอามาไว้ที่บ้านนี้ล่ะ
แล้วที่นี่บ้านใคร ฮะที่นี่บ้านใครอ่ะ
กับบ้านฉันนั่นแหละ
ไหนขายของอยู่ตรงไหนพาไปดูหน่อยดิขายของอยู่บนบ้านอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงแล้ว
เอ้ยอย่าไปเตะไอ้นั่นนี่
มันรองเท้ามันโดนไปเอง
อย่านักเลงป้าไป
ชีวิตจริงนะจะเล่าความอะไรนี่หมดเลยนะ
เล่ามาเล่ามา
ตำรวจจะมาพูดกันเยอะเลยที่บ้าน
เล่ามาเล่ามาเล่ามา
ก็พี่ถามอะไรล่ะ
ไม่ชีวิตจริงป้าขายของอยู่บนบ้าน
ใช่
แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
สิงห์บุรี
พาไปดูหน่อยดิ
ไม่พอหรอก
ก็จะไปดูว่าขายของอะไรบ้าง
โอ้อย่าถามอย่างนี้เนาะ
ก็จะถามว่า
เอ้ยในชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
ก็ชีวิตจริงขายของอยู่บนบ้านนะ
ก็ขายก็เรียบร้อยอ่ะ
แล้วขายอยู่ตรงไหน
ก็ขายของอยู่บ้านกันอ่ะ
ก็พาไปดูบนบ้านหน่อยดิ
โอ้ยไม่พอหรอกนะ
ก็อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้เนาะ
ก็พูดไปแล้วอ่ะ
อันนี้แหละความจริงนะจะพูดให้ตำรวจฟังทุกคนเลย
ความจริงพูดว่าอะไร
ว่าคนนี้มาถามอย่างนี้นะพระสงฆ์เขาพูดเลยนะรัตนามาบอกนะ
บอกว่าไง
ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลย
ไม่ถูกต้องแล้วทำยังไง
เฮ้ย้
เฮ ย
ทีนี้ชีวิตจริงต้องบอกพี่ชายกูหมดทุกคนเลยนะ
บอกว่าไง
เขาจะยิงกันมีปืนด้วย
ยิงใคร
ยิงมึงแหละ
เฮ้ยตบปากยิงผมได้ไง
โอ้ยกูเจ็บลากเลย
เล่นปากจริงจะยิงผมอ่ะ
โอ้ยไอ้จิ๊บหาย
ไอ้ชิบหายอะไรนั่งดีๆดิ
หมอเนี่ย ทำอย่างนี้นะ
นั่งดีๆ
เดี๋ยวคนเขามองกันแล้วนะถือปืนด้วย
ปืนกี่กระบอก
ไม่ต้องไม่พูดนะ
ก็อยากรู้ว่ากี่กระบอก
นี่แหละชีวิตทำกันอย่างนี้นะจะพูดจริง
กี่กระบอกปืนกี่กระบอก
ทุกคนก็หลายก็บอก
กี่กระบอก
5 กระบอก
โอ้โหเยอะจังเลยป้ายิงใครบ้าง
นี่แหละยิง
ถ้ายิงตบเลยนะ
เดี๋ยวมึงตบกูสิ
ก็ยิงผมทำไมนะ
ว้าย
ว้าย
เดี๋ยวนะกูจะเล่าชีวิตจัง
FC ครับ FC เย็นนี้ห้ามพลาดอย่าลืมติดตามรายการคู่ซ่าปาภัยวันนี้ผมบอกว่าเป็นในรอบ20กว่าปีที่ผมช่วยเหลือคนมาอยู่ดีๆหนาวมากๆเลย ทีแรกร้อน คือต้องดูฮะเคสนี้เป็นเคสที่รุนแรงสำหรับหมอปลายนะน่ากลัวมากเย็นนี้6 โมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34ผมเจ็บหนักในรอบ20กว่าปีในการช่วยเหลือเคสคุณยายวันนี้บอกก่อนครับผมช่วยเหลือคนมา20กว่าปีผมไม่เคยเจออาการแบบนี้เลยอย่าลืมฮะเย็นนี้คู่ซ่าปาภัยทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34ครับน่ากลัวมากๆน่ากลัวอย่างไรคืนนี้เย็นนี้ครับป้า
จิ้มกูแรงเลยเนาะ
ไข่เตรียม
แม่
ไว้
ชีวิตจริงกูจะบอกทั้งบ้านกูหมดเลย
อ้าวบอกเลยบอกเลยทางบ้านดูอยู่ทางบ้าน
ทำไมไม่ใช่ตอนนี้ล่ะ
ทางบ้านป้ารัตนาดูอยู่อ้าวทักทายหน่อยดิ
เขาไม่ได้นั่นเลยนะ
เนี่ยคนดูป้าอยู่ 1,800อ้าวทำไมไม่พูด
ไม่พูดแล้ว ไม่พูดหรอกนะ
พูดนิดเดียว
ทำอย่างนี้นะจริงนะ
ทำอะไรทำอะไร
มาพูดกับเราอย่างนี้นะ
พูดยังไงพูดยังไง
พระสงฆ์สั่งให้ไปบอกเขาจะเทศในวัด
จะเทศนอกวัดได้ไหม
ไม่ได้เราไม่
ทำไมถึงเทศไม่ได้นอกวัด
มีคน
แต่ไม่มีคน
มีคนเนี่ยดีที่สุด
จะรู้ได้ไงมีคนดีที่สุด
เขาจะยิงมึงอะ
ยิงทำไม
ทำกับเราอย่างนี้นะ
ทำอะไรนะ ฮะ ป้า รัตนา รัตนา
ชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ทางบ้านกูฟังหมดทุกเลย
เล่ามาเลย
ตั้งแต่พี่ศักนินรัตดาวัฒนาดานาบอกไอ้คนนี้ทำกับฉันอย่างนี้นะ
เล่าว่าไง ใครผมไม่ได้เคยทำกับป้า
ก็มาให้กูพูดอย่างนี้ทำไมล่ะ
ว่าผมถามว่าป้าขายของอยู่บนบ้านอยู่ตรงไหน
เฮ้อบ้านหลังนี้แหละ
อยู่ตรงไหนจะไปดู
เอ้ยไม่ต้องดูหรอก
อยากดูไง
เหี้ย มึงนะชีวิตจริงกูต้องเอาเรื่อง
ป้านะนั่งดีๆเย็นนี้นะครับ FC อย่าพลาดนะครับคู่ซ่าปลาภัยน่ากลัวมากรอบ 20 ปีที่หมอปลาเกิดอาการแทบช็อกช็อกอย่างไรเย็นนี้ห้ามพลาดบอกเลยป้าบอกได้บอก FC ด้วยดูด้วย บอกเลยเย็นนี้
เย็นนี้
อย่าลืม
อย่าลืม
รายการ
รายการ
คู่ซ่าปลาภัย
คู่ซ่าปลาภัย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ป้ารัตนา
ป้ารัตนาเป็นคนดีค่ะ
จะโชว์
จะโชว์
การถอดฟันปลอม
แต่งเรื่องอย่างนี้นะ พระก็จะช่วยเหลือเรานะ
ช่วยยังไงอ่ะ
ชีวิตจริงเราไม่เคย
FC ที่ดูไลฟ์เนี่ย
ร้ายกาจกับใครเลยนะ
ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ดร.พีไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าปลากระป๋องนะครับยาสีฟัน กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับและสินค้าหลายๆตัวเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องดร.พีแล้วตอนนี้เราเปิดรับสมัครเซลล์ฟรีแลนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับเราเปิดสาขาที่กรุงเทพนะครับสนใจโทรศัพท์สอบถามเข้าไปในเพจหมอปลาปลากระป๋องด้วยนะจ๊ะ FC ที่น่ารักจ๋าเย็นนี้ห้ามพลาดคู่ซ่าปลาภัยน่ากลัวมากในรอบ 20 ปี ฝากแชร์ด้วยนะครับ บีคุยกันเด้อถึงช่อง
จ้า ตังค์หรือพี่เขานะ
ล้วงสิล้วงมาสิ
เดี๋ยวก็พี่เขาก็คืน
เดี๋ยวเขาไปสินะป้า
ฮะ
เดี๋ยวรถเขาจะไปก่อนไง
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ตระกูลบ้านเราดีทุกคนไม่เคยไปว่าใครเลยนะเจ๊จุกเจ้าหนาดานในมโนด พระสงฆ์มากันเต็มเลยที่บ้านนะตำรวจอีกเพื่อนพี่โนด
ป้า
ฮะ
แล้วหมูป้าเลี้ยงอยู่ตรงไหนอะ
ใต้ถุนนั่นแหละ
บ้านหลังเนี้ยนะ
ครับ พี่กำลังไลฟ์รัตนาอยู่มีไร กำลังไลฟ์มีอะไร
ทำอย่างนี้พระรู้ทุกอย่างนะ
กำลังไลฟ์อยู่มีอะไร
ชีวิตเรา
นี่คือกระเป๋าเมียผมนะ ป้านี่กระเป๋าใคร
เดี๋ยวพระจะจัดการ
ป้านี่กระเป๋าใคร
คุณเพิ่งเอาออกจาก ตัวฉันไปเนี่ยนะ
ผมยืนยันว่า
ชีวิตจริงนะจะเล่าให้เจ๊จุกเจ๊วัฒนา
รัตนาไม่ใช่เมียผม
กูไม่ใช่เมียมึงแล้วหยิบไปทำไม
แล้วป้าบอกว่าเป็นเมียผมได้ไง
กูไม่ได้บอกเป็นเมียมึงนะ
เอาป้าฟัง
กูพูดจากกระเป๋าของกูกูไม่ได้บอกเป็นเมียมึงชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่น้องกูฟังอย่างจริงจังเลยจริงใจ
ป้าฟัง
ว่าพูดกับเราอย่างนี้
คุณฟังได้ไหมคุณฟังก่อนได้ไหม
เฮ้ย
คุณฟังก่อนนะ
เฮ้ยมึงน่ะเดี๋ยวพระกระโดนใจคนแอบยิงมึง
ฟังนะป้า นี่คือกระเป๋าเมียหมอปลา ฟังอย่าเพิ่งพูด ย้ำนะครับนี่คือกระเป๋าเมียหมอปลาป้าครับนี่กระเป๋าใครครับ
ดิฉันเอง
ป้าครับผมไม่ใช่ผัวป้านะครับ
ก็มันอยู่ในคอกูของกูมึงหยิบไปเนี่ยความจริงกูจะพูดกับพี่น้องหมดเลยนะมึงพูดกับกูอย่างเงี้ย
ป้าฟัง ป้าฟัง
พี่โน่นมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ฟังก่อนได้ไหม ผมบอกว่าเนี่ยคือกระเป๋าเมียหมอปลา ป้ากระเป๋าใคร
ก็เพิ่งหยิบออกจากตัวเราไปน้องแต่แล้วจะให้พูดยังไงล่ะ
ป้ากระเป๋าใคร ป้ากระเป๋าใคร
กูไม่พูดอะไรนะเดี๋ยวพระก็จัดการ โดนใจให้คนมาแอบยิงอ่ะ
FC ครับเย็นนี้ครับฝากแชร์ครับอย่าลืมรายการคู่ซ่าปลาภัยเป็นรอบใน24 ปีที่หมอปลาแย่แทบจะเอาชีวิตรอดแย่ยังไงเย็นนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดจริงก็เคสนี้เราไปถึงภาคอีสานที่จังหวัดมหาสารคามเคสนี้เป็นเคสที่ยากลำบากมากๆเลยบอกก่อนยากลำบากมากๆและน่ากลัวมากๆป้าครับนี่กระเป๋าใคร
ของหนู
ป้าฟังนะ
จ้า
ผมเพิ่งเอากระเป๋าเนี่ยมาจากเมียผม ป้าฟังก่อนอย่าเพิ่งพูด ป้าต้องพูดดี ถ้าป้าบอกว่าเป็นกระเป๋าป้าแต่ว่าป้าเป็นเมียผมจริงๆมันไม่ใช่ป้าอย่าตู่ว่าผมเป็นผัวป้าและผมก็ไม่เอาป้าทำเมียป้าฟังดีๆป้าฟังก่อน
เฮ้ยมึงตายแน่เลย พระพูดกับเราแล้วนะพระสงฆ์
ฟังนะครับ นี่คือกระเป๋าเมียผมป้านี่กระเป๋าใคร
ดิฉันเอง
ป้าผมบอกป้าแล้วว่า
นี่อยู่ที่คอเจ๊มันดึงออกไปเนี่ย
ป้าผมบอก
กูจะพูดชีวิตจริงกับชาวบ้าน
เฮ้ยป้าเราเลิกกันเราเลิกกันเราไม่ใช่ผัวเมียกัน
หมดเลยนะ มึงไม่ใช่บ้านกูเลย
ผมไม่ใช่เมียป้า
เดี๋ยวตำรวจมากันแล้ว
ผมไม่ใช่ผัวป้า
เฮ้ย
ป้ากลับคำแบบนี้ว่าผมไม่ใช่ผัวป้าป้าบอก FC ก่อน
ก็ใช่อะสิ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้ประชาชนฟังเลย
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่เมียผม
กูเป็นเมียมึงได้ยังไงล่ะ
ก็ป้าเมื่อกี้มาใช่อ่ะ
เว้ยตีนเนี่ย เดี๋ยวกูจะเล่าความจริงให้พี่น้องกูฟังหมดเลยนะ
บอกไหม โอเค